ก็ว่าอยู่ โอ้ได้ค่ะถ่ายรูปต้องกัน ขอเวลาสักสองชั่วโมงในการถ่ายรูปนะคะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ย งามงามคือผู้ชายไห้บ่เนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แมนค่ะ เอิญขวัญวรัญญาค่ะ อันได้รูปนะเขารีทัดหลายโพด แมนค่ะ พยายาม <laughs> พยายามส่งรูปงามๆให้อีหลีบอกค่ะอู้ขอบคุณค่ะ คุณพี่ถูกหวยนะคะ คุณพี่เอารางวัลที่สองนะ เดี๋ยวหนูเอารางวัลที่เอารางวัลที่หนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะบันนี้สิพยายามบ่เรียบร้อยได้ค่ะ เพราะว่าช่วงต่อไปนี่สิเป็นเพลงเร็ว ถ้าเป็นไปได้อยากจะเรียนเชิญน้องๆ มาหน้าเวที พอจะได้ไหมคะ เดินมาก่อน โอ้ยแม่ห่างพอนะ ไปใช้กับห้องแต่แม่ห้างสิได้ไปซื้อลิขสิทธิ์มาลองอีหลีอยู่ดอก ปีหนาเด้อมันปีหนาได้มาสิเอามาห้องให้ฟังสิไปซื้อเอาดอกสิขายเขาไปซื้อลิขสิทธิ์มาลองให้ฟัง <laughs> โอ้ยบอกแบตเตอรี่ตนเถอะวะจีอ่ะขอบคุณนะคะวันนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็งานของเราวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกเนาะวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็งานเราไปจนถึงวันที่สองกรกฎาคมนะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพบกับพี่ดอกรักดวงมาลากับเราบอกค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยขอบคุณหลายๆ แวะมาให้กำลังใจให้แล้วว่านำใจพร้อมนะคะ น่ารักมากๆอ่ะช่วงต่อไปช่วงต่อจากนี้จะเต้นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นอย่าให้พี่ได้หอบเยอะออกมาเต้นเป็นเพื่อนกันได้ไหม <laughs> ได้นะคุณแม่คุณแม่ขาคุณแม่คุณไหนนะคะ อยากเต้นกับลูกสาววันนี้เรียนเชิญได้นะคะอ่ะช่วงนี้เอาใจวัยรุ่นกันอีกสักเซตหนึ่งก็แล้วกันเอาเสียงมาหน่อยเร็วเฮ้เฮ้ยังไงคะ